สี่ ผู้พยากรณ์ ที่จริงฉันเป็นคนที่ทำหน้าที่เฝ้าสังเกตชีวิตของเธอมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เธอเปล่งวาจาว่าเธอจะมาเป็นใครบนโลกใบนี้ เพราะเธอเลือกที่จะเป็น ฉันจึงต้องคอยดูแลความเป็นอยู่ของเธอมาโดยตลอด เขาอธิบายแบบสร้างความสงสัยให้กับผมอีก ท่านติดตามผมมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ผมถาม ถ้าให้นับระยะเวลาคิดเป็นจำนวนปี ก็น่าจะอยู่ราวหกแสนปีมาแล้ว เรื่องราวของเธอได้ถูกระบุเป็นคำพยากรณ์ชีวิตของเธอมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา โห นานจริงๆด้วยครับ ผมพูด สำหรับเธออาจจะคิดว่านาน แต่สำหรับฉันมันเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้เอง เพราะถ้าเทียบระยะเวลาการประจำการบนโลกของฉัน เหตุการณ์นี้ยังใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งในล้านส่วนของฉันเลย เขาอธิบาย ที่ท่านพูดว่าชีวิตผมถูกพยากรณ์ไว้แล้ว ใครคือผู้พยากรณ์หรือครับ ผมถาม เธอเอง หรือพระเจ้าที่อยู่ในตัวของเธอเอง เป็นผู้พยากรณ์ เขาตอบ พระเจ้าที่ผมคุยกับท่านเป็นประจำอย่างนั้นหรือครับ ผมถาม ใช่แล้ว แต่เป็นพระเจ้าที่ถูกแบ่งภาคมาอีกที หรือที่เธอเรียกว่าจิตวิญญาณ แล้วทำไมเขาถึงไม่บอกอะไรผมเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยล่ะครับ ผมตั้งข้อสังเกต เธอเคยถามเรื่องนี้กับเขาไหมล่ะ ไม่เคยครับ ถ้าเธอไม่ถาม ทำไมเขาต้องบอกเธอด้วยล่ะ เขาตอบ ก็มันเป็นสิ่งที่ผมควรรู้ไม่ใช่เหรอครับ เธอเข้าใจผิดแล้ว ถ้าอย่างนั้นความรู้ที่เธอควรรู้ก็ยังมีอีกมากมายเลยทีเดียว ถ้าคิดเป็นปริมาณ มันมากเสียจนวัดไม่ได้ ฉันไม่ได้คิดว่าเธอต้องรู้มันทั้งหมดหรอกนะ เขาเสริม แต่ในขณะเดียวกัน หากเธอประสงค์ที่จะรู้เรื่องใด เธอก็แค่ตั้งคำถามกับเขา เขาเสริม ปัญหาของผมคือ ผมไม่รู้ว่าผมต้องรู้เรื่องอะไรนะสิครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะถามอะไร ผมแสดงความเห็น งั้นต่อไปนี้ ฉันจะทำหน้าที่บอกเธอเองว่า เธอต้องรู้อะไร โดยเฉพาะเรื่องที่เธอได้ตั้งเจตจำนงไว้ หรือที่ฉันเรียกว่าคำพยากรณ์ เขาพูด ได้ครับ ผมชักอยากรู้แล้วสิครับว่าคำพยากรณ์ที่ผมต้องรู้ มันคืออะไร ขอความกรุณาท่านด้วยนะครับ ผมเสนอ ฉันยินดีจะบอกเธอทุกเรื่อง เพราะนี่คือภารกิจที่ฉันต้องมาทำอยู่แล้ว เอาเป็นว่าฉันจะเริ่มต้นด้วยการพาเธอไปเยี่ยมชมสถานที่ที่พวกเราทั้งหมดพำนักอาศัยก่อนก็แล้วกันว่ามันอยู่ที่ไหนอยู่กันอย่างไร เขาเสนอ ดีครับ ผมรีบตอบรับ จากนั้นแค่เพียงอึดใจเดียว เราสองคนก็มาลอยอยู่เหนือมหาสมุทรอันเวิ้งว้างกว้างใหญ่ มองไปทิศทางใดก็เห็นแต่ทะเล มองลงไปเบื้องล่าง ผมเห็นน้ำทะเลเป็นสีน้ำเงินเข้มเกือบจะดำ เห็นคลื่นขนาดใหญ่สูงเท่าตึกสองชั้น เคลื่อนตัวไปมา ทั้งๆที่เป็นช่วงลมสงบ ไม่มีพายุฝนฟ้าคะนองใดๆ ที่นี่คือที่ไหนครับ ผมถามทันทีที่มาถึง ที่นี่คือกลางมหาสมุทรแปซิฟิก เขาตอบพร้อมยิ้มที่มุมปากเล็กน้อย ผมรู้สึกได้ถึงความภาคภูมิใจ ที่เขาจะได้พาผมไปเยี่ยมชมที่อยู่ของเขา มีแต่ทะเลนี่เหรอครับ ผมถาม มันอยู่ด้านล่างนี้ต่างหาก ฉันเลือกมาอยู่ในมหาสมุทรลึก เนื่องจากฉันมีภารกิจที่จะต้องทำที่นี่ เขาตอบ ท่านมาสร้างบ้านอยู่ใต้มหาสมุทรงั้นหรือครับ ผมถาม ฉันไม่ได้สร้างมันจากที่นี่ แต่ฉันพามันมาอยู่ที่นี่ เพราะที่จริงมันคือยานขนาดใหญ่ที่เราสร้าง และโดยสารมันมาจากอีกดาวดวงหนึ่ง ซึ่งเป็นดาวที่มีธาตุประกอบสำคัญของยาน และมันก็มีขนาดใหญ่มากด้วย เขาอธิบาย ใหญ่แค่ไหนครับ ประมาณหนึ่งหรือสองสนามฟุตบอลได้ไหมครับ ผมประเมินจากที่เห็นในหนังอวกาศ ที่ยานแม่มักจะมีขนาดใหญ่โตมาก มันใหญ่กว่าที่เธอคิดไว้เยอะมาก เอาเป็นว่าหากเธอลอยอยู่เหนือมันสักหนึ่งกิโลเมตร เธอจะไม่มีทางเห็นขอบของยานลำนี้ ยานของฉันมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร และมีความสูงถึง หก กิโลเมตร เขาตอบ สี่สิบ กิโลเมตร ผมฟังไม่ผิดใช่ไหมครับ ผมย้ำด้วยความตกใจ ไม่ผิดหรอก นี่คือยานลำใหญ่ที่สุดที่ประจำการอยู่บนโลกใบนี้ และเป็นลำที่ฉันดูแลอยู่ เขาตอบ แสดงว่ามันยังมีลำอื่นๆอีกหรือครับ ผมถาม มีสิ มีเยอะด้วย มีขนาดตั้งแต่ ห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตร นี้ยังไม่รวมยานบินขนาดเล็กอีกเป็นแสนเป็นล้านลำนะ ถ้ามันใหญ่โตและมีจำนวนมากมายขนาดนี้ ทำไมถึงไม่มีใครเคยเห็นมันเลยล่ะครับ ทั้งๆที่เทคโนโลยีการตรวจจับวัตถุหรือเรดาร์ก็มีอยู่ทั่วไป ผมถาม มีสองเหตุผลสำหรับเรื่องนี้ คือ หนึ่ง เรดาร์ของพวกเธอไม่สามารถตรวจจับความมีอยู่ของยานได้ เพราะวัตถุธาตุและคลื่นความถี่ที่ประกอบเป็นยานนี้ มีคุณสมบัติที่เครื่องตรวจจับของเธอไม่รู้จัก มันจึงแยกแยะไม่ออก และสอง ถึงแม้ว่าเธอจะประดิษฐ์เครื่องมือที่ตรวจจับมันได้ เธอก็จะไม่เอะใจอยู่ดีว่ามันคือยานของพวกเรา เพราะมันใหญ่มาก เขาอธิบาย ฟังดูเหลือเชื่อจริงๆนะครับ ผมตั้งข้อสังเกต ที่จริงก็ไม่ใช่ว่ามนุษย์โลกจะไม่สามารถเห็นพวกเราได้เลยนะ แต่พวกเขาไม่รู้จักสังเกตมากกว่า เขาย้ำ ยังไงหรือครับ ผมถาม หากพวกเขารู้จักสังเกตจากหลักฐานการเคลื่อนที่ของยานที่เราทิ้งร่องรอยไว้ใต้ก้นมหาสมุทร พวกเขาก็จะรู้ได้ว่ามีพวกเราอยู่ หลักฐาน หลักฐานอะไรครับ ผมถาม ถ้าเธอมองลงไปในทะเล จากระดับความสูงเหนือพื้นโลก สักประมาณร้อยกิโลเมตร เธอจะเห็นร่องรอยเหล่านั้นได้ชัดเจน มันจะมีลักษณะเป็นทางยาว ลากเป็นเส้นตรง เล็กบ้างใหญ่บ้าง ตัดกันไปมา เขาตอบ ใครจะบินขึ้นไปดูได้ล่ะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะสามารถบินขึ้นสูงขนาดนั้น ผมก็ไม่สามารถมองทะลุผืนน้ำได้อยู่ดี ผมตั้งข้อสังเกต อืม ถ้าเป็นสมัยก่อนไม่มีทางที่มนุษย์อย่างพวกเธอจะรู้เห็นสิ่งเหล่านี้ได้อย่างแน่นอน แต่ปัจจุบันพวกเธอได้ประดิษฐ์เครื่องมือในการอ่านค่า และถ่ายภาพจากระดับสูงเหล่านั้นได้แล้ว ผลที่ได้คือมีภาพถ่ายมหาสมุทรที่แสดงถึงระดับความลึกในแต่ละที่ไว้อย่างละเอียด เขาอธิบาย ข้อมูลระดับนั้น มนุษย์ตัวเล็กๆอย่างผมไม่มีทางเข้าถึงได้หรอกครับ คงต้องเป็นระดับนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้โดยเฉพาะแหละครับ ผมแย้ง เปล่าเลย เธอเข้าใจผิดแล้ว ข้อมูลเหล่านี้ถูกเผยแพร่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต แบบที่ใครๆก็สามารถเข้าถึงได้ทุกเวลา เขาตอบ เว็บไหนหรือครับ ผมถาม บนเว็บไซต์แบบจำลองโลกเสมือน ที่เธอเรียกมันว่า Google Earth ไงล่ะ เขาตอบ บน Google Earth งั้นเหรอครับ ใช่ ถึงแม้ว่าข้อมูลเหล่านี้จะถูกเผยแพร่ต่อสาธารณชนอยู่ก็ตาม แต่มันกลับไม่มีใครเลยที่สังเกตเห็น ซึ่งก็เป็นเรื่องดีที่ไม่มีใครเห็น เพราะเราก็ไม่อยากให้ใครเห็นอยู่แล้ว ถึงเขาเห็นเขาก็จะไม่เชื่อมันอยู่ดี เพราะร่องรอยเหล่านั้นมันใหญ่โต เกินกว่าที่จะเกิดจากน้ำมือของสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะร่องรอยที่เกิดจากการเคลื่อนตัวผ่านผิวพื้นโลกจากยานของฉัน ว้าว นี่เป็นเรื่องจริงเหรอครับ เดี๋ยวผมต้องกลับไปดูเสียหน่อย ผมพูดด้วยความกระหายใคร่รู้ ท่านครับ แล้วที่ท่านบอกว่าท่านมาอยู่ที่ใต้มหาสมุทรนี้ เพราะท่านมีภารกิจต้องทำ มันคือภารกิจอะไรหรือครับ ผมถามต่อ เอาเป็นว่าเราลงไปที่บ้านฉันก่อน แล้วจะเล่าให้ฟังดีไหม เขาเสนอ ดีครับ